พี่ออมครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ยระบาดหนักกันจริงๆนะ
อ่าฮะทำเอาเงินเก็บของหลายๆคนอะหายวับไปกับตานะคะ ถ้าไม่โดนกับตัวก็ไม่รู้หรอกว่ามันใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดค่ะ
ใช่ครับ รู้รอดปลอดโกง EP นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเตือนภัยมิจฉาชีพกันกับ
มิจฉาชีพหลอกติดตั้งแอปดูดเงินค่ะ
ฟังดูน่าสนใจนะ อยากรู้ใช่ไหมเป็นยังไง เริ่มต้นเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็พี่ออม ผู้เสียหายครับ จะได้รับข้อความ SMS
อ่า
แจ้งเรื่องของการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเริ่มคุ้นๆยัง
อ่ะ เริ่มคุ้นแล้วพอพี่อะเจอหลายเคสหลายๆคนมาแชร์ให้ฟังเยอะมากเลยต้น
ซึ่ง SMS เนี่ยมันก็จะระบุครับว่ามาตรการเร่งด่วนนะครับ คืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าลงทะเบียนเพื่อติดต่อขอรับเงินคืนผ่านทางเจ้าหน้าที่ได้ที่ แล้วก็จะเป็นลิงก์
อุ๊ย
ซึ่งลิงก์เนี่ยมันเป็นลิงก์ add ไลน์ครับพี่ออม มันมีจุด A ไหมพี่ออม
มันมีจุดเอะค่ะต้น
ยังไง
มิจฉาชีพอะมักจะกล่าวอ้างถึงหน่วยงานราชการซึ่งปกติแล้วอะ
ครับ
เขาจะไม่ติดต่อกับประชาชนโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้ากรมที่ดินหรือกรมสรรพากรจ้ะ
ต่อมาครับพี่ออม สิ่งที่เขาจะทำก็คือผู้เสียหายพอกดลิงก์ add ไลน์เป็นเพื่อนกับมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
มิจฉาชีพจะ call ไลน์มาเลย
หืมอ่า
call ไลน์มาเลย แล้วก็แนะนำเรื่องของขั้นตอนการลงทะเบียนครับ
อืมใส่ใจมากๆละเอียดมาก
ใส่ใจไหม ละเอียด โทรมากลัวผู้เสียหายไม่เข้าใจไง
อืม
ก็โทรมาคุยเลยบอกว่า
บริการดีเยี่ยม
ขั้นตอนการลงทะเบียนจะต้องลงยังไงบ้างนะครับ โดยการแนบไอ้ลิงก์แอปพลิเคชันปลอมของการไฟฟ้าเนี่ยลงมาในไลน์ให้เรา มันมีจุดสังเกตอีกไหมเนี่ยพี่ออม
มันมีจุดสังเกตเลย มันต้องเอ๊ะมากๆเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรกดรับลิงก์ใดๆเลยที่มาจากช่องทางไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เราไม่รู้จักค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติพี่เผลอกดลิงก์ไปมันจะเป็นยังไงอะต้น
จะมีไอคอนให้ดาวน์โหลดอีก มิจฉาชีพก็บอกว่าให้ผู้เสียหายเนี่ยกดดาวน์โหลดได้เลย
โห
พอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ จะมีข้อความแจ้งเตือนว่า เฮ้ย คุณกำลังดาวน์โหลดไฟล์นามสกุล .apk นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเคสตัวอย่างเนี่ยนะครับ เป็นเคสของ Android มันก็จะถามอีกว่าคุณจะยืนยันที่จะดาวน์โหลดไหม
อืมเพราะว่าในปลายสายเองเขาจะแบบกดดันเราด้วยใช่ไหมว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับต้น
ใช่ แล้วเราก็อยากได้เงินด้วยไง
อ่า
ถูกไหม
อ่ะถูก
เราก็กดดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมพี่ออม ระบบมันจะถามอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหม ให้เรากดยืนยัน
อืม
มิจฉาชีพก็เลยบอกว่าให้เรากดไหม ให้ทาย
อยู่แล้วก็ต้องบอกให้เรากดยืนยันสิ
ทีนี้ถ้าเรากดไปพี่ออม ทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเอ๊ะอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
จะบอกว่าแอปพลิเคชันที่เขาให้เราติดตั้งเนี่ยเป็นแอปที่นอก
ครับ
store
พูดง่ายๆคือเพื่อความปลอดภัยนะพี่ออม เวลาที่เราจะดาวน์โหลดเนาะ เราก็ควรจะ ดาวน์โหลดใน App Store หรือ Play Store ถูกไหมเพราะว่ามีความปลอดภัยสูงแล้ว
ใช่ ใช่ถ้าเป็นการติดตั้งนอกแอปให้สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะพี่ออม
ที่สำคัญใช่เลยค่ะเขามี step อะไรต่อไหมต้น
พอเรากดเข้าไปในแอปครับทีนี้เริ่มต้นกระบวนการแล้ว ก็คือเขาจะให้เราใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
อืม อุ๊ยมันก็เหมือนกับการที่ปกติเราลงแอปทั่วไปแล้วก็ให้เหมือนแบบสมัครพวกระบบสมาชิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ผู้เสียหายก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นแอปของการไฟฟ้าใช่ไหม
อืม เรื่องปกติ ใช่ไหม
เราก็กรอกข้อมูลรายละเอียดเข้าไปเขาจะได้รู้จักเราเนาะ
อา
แล้วหลังจากนั้นครับพี่ออม พอเราใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเสร็จปุ๊บ มันจะให้เราตั้ง PIN 6หลักครับ
หกหลัก
เหมือนเวลาเราเข้าแอป Mobile Banking แอปต่างๆก็จะมี
อ๋อ
PIN เนาะเดี๋ยวนี้แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ให้เรากด
ใช่
PIN แค่ครั้งเดียวนะ
อืม
เขาให้เรากดหลายครั้งเลย
ทำไมทำไมเขาถึงอยากให้เรากดหลายๆครั้งครับต้น
เขาให้เรากด PIN หลายๆครั้งเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าปกติเราเข้า Mobile Banking หรือเข้าแอปอื่นๆเนี่ย เราใช้ PIN อะไรบ้าง
อา
กดใหม่เรื่อยๆจนมิจฉาชีพรู้แล้วว่าปกติเราใช้ PIN อะไร
อืมอุ๊ยเป็นวิธีการที่แบบ
แยบยล
มากโดยที่เราเหมือนแบบเราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เหมือนแบบไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
แล้วมันมีต่อจากนั้นอีกพี่ออม
มันยังมีต่ออีกเหรอต้น
มีอีกยังไม่จบครับ หน้าจอจะแสดงขึ้นมาต่อจากนั้นครับว่าให้เราเปิดการใช้งาน
อา
ผู้เสียหายก็กดเปิดการใช้งานเลยเพราะมีปุ่มเดียวอยู่แล้ว
อาใช่
พอกดเปิดการใช้งานปุ๊บนะครับมันจะมี อีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือให้เราเปิดการเข้าถึง
หือ การเข้าถึง
ใช่ มิจฉาชีพก็จะบอกว่าให้ผู้เสียหายเนี่ยกด เปิดการเข้าถึงเลย ซึ่งพอเรากดเปิดการเข้าถึงไปแล้วนะครับมันจะมี pop-up ขึ้นมาพี่ออม
Pop up อะไรเอ่ย
แสดงขึ้นมาบอกว่า เป็นการอนุญาตให้แอปพลิเคชัน PEA Smart เนี่ย เข้ามาสามารถควบคุมโทรศัพท์เราได้แบบเต็มรูปแบบ
อุ๊ย น่ากลัวจัง
น่ากลัวใช่ไหม
ใช
และหลังจากนั้นครับพอหน้าจอโทรศัพท์ของผู้เสียหายขึ้นข้อความตัวนี้ใช่ไหมฮะพอเรากดยืนยันอะไรเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นว่ากำลังดำเนินการอยู่ให้รอจนกว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นเบื้องหลังหน้าจอนั้นถามว่าเขาทำอะไรนะครับมิจฉาชีพเอาพินที่เราได้จากเราเมื่อกี้นี่ที่เรากดหลายๆครั้งเนี่ยนะครับ
่
ไปล็อกอินใน mobile banking ของเราครับ
โอ้โฮ
โดยที่เราไม่เห็นนะเพราะมันมีหน้าจอบังอยู่
อาเพราะว่าเจาะ อา
พอมีการโอนเงินออกจากบัญชีผู้เสียหายครับผู้เสียหายก็ไม่รู้ตัวครับเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของกำลังดำเนินการอยู่เนาะที่เป็นหน้าจอหลอกขึ้นมา
จริง จุด A สำคัญเลยนะคะ
ครับ
ก็คือฟังก์ชันของการเปิดการเข้าถึงเลยซึ่งฟังก์ชันนี้จะเป็นขั้นตอนการอนุญาตนะคะให้อุปกรณ์ของบุคคลอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเราเองอะค่ะสามารถเข้าไปควบคุมมือถือของเราได้เสมือนเขาเป็นคนเล่นมือถือณขณะนั้นจริงๆฟังดูแล้วก็คือแบบมันน่ากลัวมากว่าเขาสามารถเข้าไปถึงตัว
เออ อ่า
mobile banking ต่างๆที่เรา มีอยู่ในมือถือได้เลยนะคะ
อื ม
จริงๆแล้วอ่ะพูดง่ายๆเลยว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือก่อนจะตกลงหรือทำอะไรนะคะอยากให้อ่านข้อความดีๆก่อนเพื่อจะได้รู้ว่า
อืม อืม
เราควรทำหรือไม่ควรทำ
อ่ามันยังมีอีกกรณีหนึ่งพี่ออม
วิยังมีอีกต่อเหรอ
ปกติคือพอเรารู้พินแล้วมันโอนเงินได้ใช่ไหมแต่ถ้าโอนเงินเกิน50,000ปกติเนี่ย
ใช่ มันต้องมีการสแกนหน้า
โม mobile banking เขาต้องสแกนใบหน้า
อย่าบอกว่ามีวิธีที่แยบยลกว่านั้นนะ
อ้าวจะเหลือเหรอ
Oh my god
บนแอปพลิเคชันการไฟฟ้าก็ขึ้นหน้าจอหลอกเลยครับว่าให้เราสแกนใบหน้า เป็นหน้าจอหลอกขึ้นมาให้เราสแกนใบหน้าซึ่งเบื้องหลังนั้นก็คือ มิจฉาชีพเข้าไปที่แอป Mobile Banking แล้วก็สแกนใบหน้าโอนเงินออกเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เป็นไง
คือแยบยลจริงๆ
อ่าใช่ครับ
คือมันเป็นสารพัดวิธีที่สามารถจะเอาเงินจากเราไปได้จริงๆดังนั้นเอาจริงๆก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเจอโปรแกรมอะไรที่ไม่น่าเชื่อถือเราก็ไม่ควรทำการสแกนใบหน้าเนอะ
อ่า ครับ อ่า
ก็ควรจะละเว้น ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือพูดง่ายๆว่าการสแกนใบหน้าเนี่ย มันไม่ใช่การถ่ายรูปเฉยๆเนาะมันเป็นการยืนยันตัวตนถูกไหมเพราะฉะนั้นคือเราจะทำบนแอปพลิเคชันอะไรแบบที่พี่ออมบอกนะครับว่าอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งว่าแอปนั้นคือแอปอะไรแอปจริงหรือเปล่าถูกไหมพี่ออม
ถูก อันนี้เห็นด้วยกับต้นเลยค่ะใช่
อ่า จากที่เล่ามาทั้งหมดเนาะพี่ออมตั้งแต่เริ่มกดลิงก์มาจนถึงมีแอปพลิเคชันปลอมทำหน้าจอหลอกขึ้นมาถูกไหม
ถูก
ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันแปลกๆรู้สึกเริ่มเอะใจแล้ว
ตังหงิดตังหงิดใช่ไหม
เออมันแปลกๆถ้าผมเอะใจแล้วผมรู้สึกว่าแบบผมเริ่มกลัวแล้วผมจะทำไงดีพี่ออม
ตังหงิดตังหงิด จริงๆมีวิธีการที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดก็คือการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะรวมถึงการดึงซิมการ์ดออกจากมือถือค่ะ
อ่า ตัดจากต้นทาง
ตัดไปเลย ไม่ให้เขาสามารถ connect ถึงอะไรต่างๆในมือถือเราได้เลยตัดชึบ
เท่านี้ คือมิจฉาชีพก็ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้แล้ว
ถูกต้อง
อ่าโอเค
จากทั้งหมดที่ต้นนะคะได้แชร์เคสต่างๆมาเนี่ยเรามีจุดสังเกตอยากจะให้ระมัดระวังกันมากๆเลยนะคะ
อ่า
3จุดด้วยกันเลย
สามจุดเน้นๆ
เน้นๆเลย 1ก็คือ
อ่า
SMS นะคะจากมิจฉาชีพมักกล่าวอ้างถึงหน่วยงานราชการซึ่งปกติแล้วหน่วยงานราชการจะไม่ติดต่อ
อ่า
ประชาชนโดยตรง
อ่าใช่ครับอันนี้เป็นจุดสังเกตหลักเลยนะ
ใช่
อ่า
ข้อ2ค่ะถ้ามีการให้ติดตั้งแอปนอก store ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามาจากมิจฉาชีพ
อ่าครับ
ส่วนข้อ3ข้อสุดท้ายนะคะถ้ามีการขออนุญาตในการเข้าถึงหรือควบคุมโทรศัพท์มือถือให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามาจากมิจฉาชีพค่ะ
อ่านี่เป็นจุด
3 จุด
สังเกต 3ข้อหลักๆเน้นๆนะพี่ออมสำคัญมากสำหรับ
ที่สำคัญเลย
EP นี้เนาะ ย้อนรอยอัปเดตภัยจากมิจฉาชีพกันขนาดนี้แล้วต้องบอกว่าอยากจะให้ช่วยกันแชร์ให้ไปถึงคนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ
มาทำให้สังคมไทยปลอดภัยทางการเงินมากขึ้นนะคะ ให้คุณห่างไกลจากมิจฉาชีพค่ะ
มารู้เท่าทันภัยไปกับรู้
มารู้เท่าทันภัยไปกับรู้
รอด
ปลอดโกง
โกง
เราพบกันใหม่ EP หน้านะคะ
สวัสดีครับ